The gang มาครบพร้อมเดินทางค่ะ เริ่มจากเติมพลังด้วยอาหารเช้ากันก่อน วันนี้เครื่องโล่งมากๆเลย แต่เราสามคนก็ยังนั่งเบียดกันเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เครื่องบินวนอยู่ สามสี่ รอบ ในที่สุดก็มาถึงสิงคโปร์แล้วค่ะ รถที่จองไว้มารับแล้วจ้า จากสนามบินเราตรงไปที่โรงแรมกันก่อนเลย ถึงแล้วค่ะ โรงแรมของเรา Hotel Me Bencoolen
ทริปนี้นอนคนเดียวไม่มีเพื่อนนอนเลย มาถึงก็โชคดีเลยจ้า ไฟก็บินวนสามสี่รอบ delay เช็คอินเสร็จฝนตกหนัก
แต่กลุ่มเราไม่กลัวฝนจ้า เตรียมตัวออกไปเที่ยวเลย กางร่มไปก็รอดแล้ว ที่แรกที่ต้องไปเมื่อมาสิงคโปร์ก็คือพาจุ๋มมากินไอติมร้านโปรดร้านนี้ จากนั้นก็เริ่มไปเที่ยวที่แรกกันเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเมอร์ไลออนฝนตกจ้า นี่น้องพ่นน้ำอยู่ไกลๆอลินรอแป๊บหนึ่งนะ
นัดกับอลินไว้ว่ามาถึงเมอร์ไลออนแล้วจะวิดีโอคอลไปหา
อันนี้เป็นโรงละครเอสพลานาค่ะ เขาทำข้างนอกเป็นเหมือนหนามทุเรียน อันนั้นสิงคโปร์ <laughs> สิงคโปร์ไฟ อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ติดติดกันก็คือมารีนาเบย์แซนค่ะ แล้วเรากำลังจะเดินไปหาน้อง น้องชื่ออะไรนะเจ๊เมอร์ไลออนนะคะ อันนี้ก็ฝนตกค่ะฝนตก แต่เราก็สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะคุณ <laughs> ทำไมคุณต้องเหล่ดิฉันด้วยล่ะคะ
หลังจากนั้นเราก็ไปทานอาหารเย็นกันค่ะ
อันนี้คือสั่งแบบ สั่งสั่งแบบหิวหรืออะไรจ้าสั่งไว้ แล้วเจ๊สั่งน้ำอะไรลูก น้ำเต้าหู้ น้ำเอเจเป็นน้ำข้าวบาเล่นะ อร่อย น้ำจุบเป็นอะไรจ๊ะ
เกาลัด
เกาลัดอร่อยไหม
อร่อยเหมือนกัน
เพราะว่าอร่อยมาก
ก็ไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบ แต่ว่าก็คือไข่ตุ๋นแหละ อันนี้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งอร่อย อันนี้ก็อร่อยเก้เผ็ด
นี่เดี๋ยวอีจะรีวิวอันนี้นะคะ อันนี้เป็น เต้าหู้ราดหมูหยอง สรุปว่าอะไรอร่อยสุดรู้ป่ะ ขนมผักกาดอร่อย อันนี้คืออาหารที่เหลือ
ตอนแอมบินอ่ะ
กินไม่หมด
มันมีร้านอยู่ใกล้ๆโรงแรมใช่ป่ะ ร้านที่เขาขายอะไรพวกเนี้ย
ใหญ่ไปไหมรถอ่ะ ฮะช็อปนี่ใส่กระเป๋าเดินทางไม่ได้นะหมดเนี้ย อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะ วันนี้นอนคนเดียวเลย เพราะว่าไม่มีอีจิ๋วมาด้วยเหมือนทุกที เนื่องจากมีอลินแล้ว
กลับถึงโรงแรมเตรียมตัวเข้านอน พรุ่งนี้เราจะไปลุย Universal Studio กันค่ะ
Thank you for watching. Please like and subscribe.